เรื่องที่หนึ่งนะท่านจะได้เข้าใจได้ง่ายๆ คำว่าปีงบประมาณคุณไม้รู้จักไหม
เออถามซะยากเลย
ไม่ยากหรอก แค่1ปีของคุณน่ะประชาชนน่ะคือสิ้นปีคือธันวา
ผมรู้ ผมเคยได้ยินว่าแค่ปีงบประมาณเนี่ยมันยังมีปี67 68 66แต่ผมไม่รู้หรอกว่ารอ
รอบของมันน่ะ
บเดือนรอบประจำเดือนรอบเขาเรียกอะไร
ร อบวงอ่ะรอบวงปีอ่ะของ
รอบปีอะรอบวงปีเขาอะจะนับจากเดือนอะไรถึงอะไรเออ
ใช่ความต่างรอบวงปีระหว่างประชาชนกับหน่วยงานรัฐเนี่ย
อืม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 
ไม่เหมือนกัน รอบประชาชนก็คือ1ปี12เดือนแต่1ปีของหน่วยงานรัฐเนี่ยคือช่วงเดือนกันยาตุลา
อืม เดี๋ยว ปีงบประมาณที่คุณว่าเนี่ยคือกันยากับตุลา
ใช่
ไม่ครบ12ปีเอ้ยไม่ครบ12เดือน
ครบ12เดือน
อ๋อแต่เขาตัดที่
เดือนตุลากันยาปลายกันยาตุลานับ
ตุ เอ้าถามงี้สรุปเขาจะตัดกันยาหรือตุลา
ตัดที่กันยาไง
ตัดกันยาแล้วตุลาเกี่ยวอะไร
ตุลาคือเริ่มนับเป็นเดือนที่1
เท่ากับตัด30กันยาคือหมดปีงบประมาณของเขา
ใช่
1ตุลาคือเริ่มปีงบประมาณใหม่ในปีหน้าโอเคเคลียร์
ใช่ใช่ 1 มกราของประชาชนคือวัน
วันปีใหม่
ถูก ส่วน1ตุลาของหน่วยงานภาครัฐคือ
ตุลา1ตุลา
1 ตุลา
ของหน่วยงานราชการคือ1ตุลา สิ้นปีของราชการคือ30กันยาปีใหม่ของราชการคือ1ตุลาทำไมกูต้องมานั่งท่องอะไรแบบนี้
กันยา คุณต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ
อ๋อโอเคโอเค
คือมันไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะต้องรู้ก็ได้แต่ว่าบางทีวันนี้ถ้าเราได้บอกกันเราจะได้เข้าใจว่าไอ้ปีงบประมาณคืออะไร
อ่ะ โยพูดอย่างนี้เรื่องสิ้นปีงบประมาณมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องกล้วยเอาเลยดีกว่า
อ่ะ ถ้าอธิบายให้ฟังต่อว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเก็บภาษีด้วย
อืม
เรื่องของช่วงของการเก็บภาษีประชาชนเรื่องนี้ไม่มีใครอยากฟังเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครอยากรู้แต่ว่าเป็นสิ่งที่ยังไงท่านก็ต้อง
ครับ ต้องเสียต้องเสียต้องเสีย
ชำระภาษีนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีที่ดินท่านที่มีสิ่งปลูกสร้างภาษีป้าย